สวัสดีค่ะทุกคนมายจาก Inhouse นะคะ วันนี้มายจะพามาชมโปรเจกต์ใหญ่บ้านของเราหลังเดิมค่ะ ถ้าหากว่าทุกคนยังจำกันได้อยู่เนี่ยมายรีวิวบ้านหลังนี้หลายรอบมาก และมายไม่ได้เข้ามานานมากเช่นกันค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้มายจะพาทุกคนไปชมความคืบหน้าของแต่ละส่วนและแต่ละห้องของบ้านกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ จะมีการทำตู้บนตู้ล่างเรียบร้อย และนำเครื่องใช้ไฟฟ้ามาติดตั้งเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ จะเห็นได้ว่าขอบบันไดนะคะ จะมีการตกแต่งติดบัวแล้วเรียบร้อยค่ะ นี่ก็จะเป็นส่วนห้องนอนที่อยู่ติดกับบันไดค่ะ ห้องแรก ส่วนนี้ก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งอยู่ข้างๆกันเลยนะคะ บริเวณข้างเตียงนะคะ ก็จะบิ้วเป็นตู้เก็บของขึ้นมาด้วยล่ะค่ะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าแต่ละห้องเนี่ยติดตั้งเฟอร์นิเจอร์ไปแบบเยอะและแน่นมากๆแล้วค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยเราใช้ระยะเวลาในการบิ้วนานนิดนึงนะคะ แต่รับรองเลยล่ะค่ะ ว่าสมกับที่ลูกค้าตั้งใจรอคอยแน่นอนค่ะ อี พี หน้าจะเป็นการส่งมอบบ้านให้กับลูกค้า อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ